เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการที่จะนำวัคซีนไปสู่พี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง และก็กลุ่มคนพิการนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นการลดภาระของรัฐบาล เป็นการเสริมในจุดที่มันยังเป็นรอยต่อระหว่างที่จะมีการนำวัคซีนเข้ามาเพื่อที่จะฉีดเป็นวัคซีนหลักให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้ก็จะเป็นวัคซีนทางเลือก เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานคปภ.บูรณาการความร่วมมือกับหลายภาคส่วนในภาคธุรกิจประกันภัยไทยทุกสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับประกันภัย แล้วก็ตลอดจนสมาคมศิษย์เก่าวปส แล้วก็ในส่วนของบุคลากรของสำนักงานคปภ.เอง นะแล้วก็บริษัทประกันภัยทั้งในส่วนของชีวิตและวินาศภัย จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมา คาดว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่จุดประกาย กับหน่วยงานอื่นๆที่มีศักยภาพและต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือการป้องกันการแพร่ระบาด การที่จัดหาวัคซีนให้กับกลุ่มคนที่เขายังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ แล้วก็นำวัคซีนนั้น ไปสู่พี่น้องประชาชน อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวิกฤตของประเทศในขณะนี้ครับ ในส่วนของเรื่องของงบประมาณเรื่องช่วงระยะเวลาเนี่ย เราก็เลยคัดเลือกในกลุ่ม มีจำนวนหมื่นคนที่กระจายไปทั่วประเทศในหลายๆจังหวัด รวมทั้งหมดตอนนี้ที่เราเร่งทำเนี่ยก็คือประมาณ สิบแปด จังหวัด ในส่วนที่เราได้ดำเนินการเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น คนก็คือคนละสองโดส ก็คือเท่ากับว่าเราต้องซื้อวัคซีน สองหมื่น เข็ม นะตอนนี้ที่ได้ประมาณเท่าที่รายงานมา เจ็ดพัน กว่าคนละซึ่งในเครือข่ายของเรา คอมมิตเมนต์ของเขาเนี่ยก็คือเราบอกแล้วว่างบประมาณการจัดซื้อวัคซีนมันไม่ถูก แล้วมันก็จะต้องใช้วิธีการระดมทุนกันอย่างมาก และขณะเดียวกันงบประมาณตรงนี้มันไม่สามารถที่จะไปแบกรับเรื่องของการเช่าสถานที่ หรือแม้กระทั่งตัวบุคลากรเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้หน่วยงานที่เป็นเครือข่ายที่เรามีในส่วนของการติดต่อประสานงานกันเนี่ยก็จะรับไป ทั้งในส่วนของการจัดหาสถานที่ ทั้งในส่วนของการหาบุคลากรมาฉีด และก็ถ้าหากว่ามีประเด็นปัญหาซึ่งบางจุดซึ่งไม่มีเจ้าภาพได้เนี่ยตรงนี้ทางสำนักงานคปภ.ก็จะใช้งบประมาณที่เหลืออยู่ดำเนินการจัดการ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสบายใจได้ อันนี้หมายความว่าเข็มหนึ่งบวกเข็มสองครับ แต่ว่าที่เราฉีดไปณขณะนี้เป็นเข็มหนึ่งแล้วก็เข็มสองก็จะทุกอย่างจะพยายามจะให้เสร็จภายในเดือนตุลาคมครับ